วุฒิสภาจัดงานวันวารผ่านไปจารไว้ในความทรงจำเพื่อเลี้ยงอำลาสมาชิกวุฒิสภาเนื่องในโอกาสที่สมาชิกวุฒิสภาครบวาระ 6 ปี เมื่อวันอังคารที่ 1 เมษายน 2557 ณ ห้องรับรอง 12 ชั้น 3 อาคารรัฐสภา 2 ได้มีการจัดพิธีรดน้ำขอพรเนื่องในวันสงกรานต์ โดยมีนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 ปฏิบัติหน้าที่ประธานวุฒิสภาพร้อมด้วยนายอนันต์อริยชัยพาณิชย์ รองประธานวุฒิสภาคนที่ 2 สมาชิกวุฒิสภา และผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาร่วมพิธีรดน้ำขอพร จากนั้นได้มีงานเลี้ยงอำลาเนื่องในโอกาสที่สมาชิกวุฒิสภาครบวาระ 6 ปี ณ ห้องรับประทานอาหารสมาชิกรัฐสภา ชั้น 2 อาคารรัฐสภา 1 โดยนางนรรัตน์พิมเสนเลขาธิการวุฒิสภา ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดงานวันวารผ่านไป จารไว้ในความทรงจำที่มีขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมในกรณีสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งครบวาระและรับสมาชิกวุฒิสภาใหม่ โดยนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 ปฏิบัติหน้าที่ประธานวุฒิสภา กล่าวถึงความประทับใจในการทำงานร่วมกันตลอดระยะเวลา 6 ปี จากนั้นจะเป็นการจัดฉายวิดีทัศน์เก็บตก 6 ปี ซึ่งได้ประมวลภาพกิจกรรมของสมาชิกวุฒิสภา ตลอดวาระการทำงาน และภายในงานมีกิจกรรมการแสดงอาทิ การแสดงกลองยาว รำอวยพร รำย้อนยุค รวมทั้งการขับร้องเพลงร่วมกันของสมาชิกวุฒิสภา
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา จัดงานอำลาให้กับท่านสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้ง เราใช้ชื่องานว่า วันวานผ่านไปจารไว้ในความทรงจำ เพื่อเป็นการ กระตุ้นความทรงจำระหว่างเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการสรรหานะครับ กับเพื่อนวุฒิสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้ง ว่าตลอดระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมาพวกเราได้ร่วมกันทำงานกันมา ธรรมดาครับทำงานร่วมกันมาเป็นเวลานานถึง 6 ปี ความผูกพันฉันพี่น้องฉันเพื่อนฝูง ย่อมจะต้องมีความผูกพันกันเป็นธรรมดา เมื่อถึงยามที่เพื่อนของเราที่มาจากการเลือกตั้งจะต้อง ครบวาระการดำรงตำแหน่ง และจะต้องหมุนเวียนเปลี่ยนเป็นสมาชิกท่านใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทน ก็เป็นธรรมดาที่เราจะต้องอดคิดถึงกันไม่ได้ งานวันนี้จึงเกิดขึ้นภายใต้ คอนเซปต์ของงานดังกล่าวนะครับ ก็เป็นการเลี้ยงอำลากันอีกครั้งหนึ่งซึ่ง ไม่ถือว่าจะเป็นครั้งสุดท้าย แต่เรายังมีสัญญาใจระหว่างกันต่อกันว่า แม้ว่าภาระหน้าที่จะหมดไป แต่เรายังจะ ช่วยกันทำงานให้กับประเทศชาติให้กับบ้านเมืองต่อไปครับ
ในวาระ 6 ปีที่ผ่านมานั้นนอกเหนือจากทำหน้าที่ในเรื่องการผ่านกรองกฎหมายต่างๆแล้วเราจะเป็นหน้าที่กรรมาธิการ ให้การ สนับสนุนผลักดันให้เกิดความเจริญก้าวหน้าอย่างยิ่ง ฉะนั้นในโอกาสที่หมดวาระ 6 ปี ก็เชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าท่านสวเลือกตั้งชุดต่อมา ก็คงจะใช้ความรู้ความสามารถที่ท่านมีอยู่มากมายนั้น ช่วยกันทำงานให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติ เชื่อว่า เราจะไปได้ผ่านวิกฤตอันสำคัญนี้ไปได้ อย่างแน่นอนเชื่อว่าอย่างนั้นนะฮะขอบคุณและสวัสดีครับ